มาอีกแล้วนะครับสำหรับคนชนเทพภาคแยกของลิโป้เล่มที่ห้านะครับผมเรียกได้ว่าพี่แกเนี่ยค่อนข้างมีเล่มแยกของตัวเองเนี่ยค่อนข้างมากเลยนะที่จริงเล่มแยกเล่มนี้มันก็ออกมาได้สักพักแล้วนะครับแต่ว่าผมก็เพิ่งได้มีเวลามาแกะเนี่ยแหละเพราะว่าดองไว้ทำไมก็ไม่ทราบได้นะเดี๋ยวเรามาดูข้างในของตัวเล่มหนังสือกันเลยดีกว่าครับผมอันนี้ขออนุญาตแกะปกมันออกก่อนนะซึ่งเล่มที่ห้านี่ก็จะเป็นการย้อนอดีตของลิโป้อีกครั้งนะครับแต่ว่าจะย้อนไปช่วงสมัยวัยเด็กนะครับว่าพ่อลิโป้เป็นใครหรือว่าอะไรยังไงนะส่วนนี้ก็เป็นด้านในนะครับผมก็เรียกได้ว่าลายเส้นเนี่ยผมชื่นชมอาจารย์คนวาดเลยนะคือแกวาดสวยแล้วแบบเส้นคมกริบแล้วโอ้โหคือเก็บทุกรายละเอียดและมันชัดมากเนื้อเรื่องส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นของลิโป้ตอนเด็กก็คือตั้งแต่แกถูกเก็บมาเลี้ยงเลยแล้วก็เติบโตมานะครับว่าเจอกับสถานการณ์ยังไงบ้างซึ่งคำพูดต่อไปนี้จะเป็นการ spoil นะครับผมมันเป็นปกติอยู่แล้วครับที่ตัวเอกของเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยกว่าจะเติบโตมาแข็งแกร่งเป็นราชาได้เนี่ยมันก็ต้องสูญเสียอะไรบางอย่างซึ่งทุกคนก็เข้าใจไม่ผิดหรอกครับซึ่งแกเนี่ยก็ได้สูญเสียพ่อของตัวเองไปนั่นเองอันนี้ขอชมอีกรอบเลยนะครับพอผมเปิดอ่านไปเกือบทุกหน้าเนี่ยเรียกได้ว่าลายเส้นแกเนี่ยไม่มีการเผาใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับคือเก็บรายละเอียดทุกเส้นผมทุกโอ้โหกล้ามเนื้อคือผมชอบมังงะที่มันเป็นแบบลายกล้ามเนื้อสวยๆแบบนี้มากเลยนั่นแหละครับผมเท่าที่ผมได้พูดมานะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องของพี่แกเนี่ยจะยาวไปยันเล่มหกหรือเปล่านะครับซึ่งปัจจุบันนี้ผมก็ไม่ค่อยติดตามเท่าไหร่นะครับแต่ว่าคือถ้าออกเล่มใหม่มานี่ก็จะซื้อต่อไปเรื่อยๆนะครับเห็นว่าอาจารย์ผู้เขียนแกเนี่ยกำลังทำเนื้อเรื่องแยกของแจ็คเดอะริปเปอร์นะครับแหม่หาเรื่องมาให้เสียเงินกันซะจริงๆระหว่างปัจจุบันที่ผมอัดคลิปอยู่นี้ก็คือตัวอย่างของ Record of Ragnarok ซีซั่นสองเนี่ยก็ได้ออกมาแล้วนะครับผมเราก็ต้องมารอลุ้นกันว่ามันจะเหมือนซีซั่นแรกหรือเปล่านะครับอันนี้ก็แอบคาดหวังอยู่นะส่วนใครที่สนใจจะไปหาซื้อเนี่ยก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ร้านนายอินเลยนะครับหรือว่าจะสั่งออนไลน์ก็ได้พวก Shopee ก็มีนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะพยายามลงคลิปให้บ่อยๆนะครับผมขอโทษที่ทำให้รอนานนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ